อันนี้ก็คือวัดใหม่สระปทุม นี่คือเทียนพรรษาของวัดใหม่สระปทุมแชมป์ ครั้งที่แล้ว ปีที่แล้วเนาะ โอ้ มาในรูปแบบของ พญา ครุฑเหรอ <laughs> โดยมีตรงมือมีพระพุทธรูปด้วย นี่คือ วัดใหม่สระปทุมนะครับ นี่ มีฐานองครักษ์ด้วย <laughs> วัดใหม่สระปทุม สวยงาม นี่คือมังกร เทียนพรรษาของวัดใหม่สระปทุมนะครับ สวยงาม นี่ ก็จะเป็นรูปเทวดา นี่คือเทียนพรรษาวัดใหม่สระปทุมนะ สวยงามครับสวยงาม สวยงามโอ้ย นะครับ วัดใหม่สระปทุม